ขยี้อนิเมะขอเสนอศึกจักรพรรดิสวรรค์หรือหนึ่งในใต้หล้าตอนที่ สี่ร้อยเก้าสิบสี่ หลังจากหลิวชิงเฉินและหลิงจันจื้อไปแล้ว มู่เฉินลังเล เขารู้สึกว่าต้องเกิดการต่อสู้รุนแรงระหว่างทั้งสองคนนั้น แต่เขาไม่ได้ตั้งใจจะไล่ตามไปเพื่อหาผลประโยชน์ ทั้งสองคนไม่ใช่จอมยุทธธรรมดา เขาอาจไปดึงดูดความเป็นศัตรูแทน หากคิดติดตาม เขาจึงไม่คิดจะมีส่วนร่วมในการต่อสู้ของทั้งสองและจากไปยังทิศทางอื่น เขารู้ว่าหลังจากการต่อสู้ครั้งนี้ หนึ่งในนั้นจะถูกส่งออกไปจากสนามรบ แต่ไม่ว่าผู้ชนะจะเป็นใคร ก็เพิ่มความเร็วในการกำจัดของการแข่งขัน ฉากจบสุดท้ายเข้มข้นของศึกนักรบทวีปกำลังจะเกิดขึ้น เมื่อเกิดความคิดนี้ ตัวเขากำลังทะยานอยู่ก็หยุดชะงัก เขาสัมผัสถึงคลื่นหลิงป่าเถื่อนที่อุบัติขึ้นสู่ท้องฟ้า ความผันผวนนั้นถึงแม้จะอยู่ไกลแต่เขายังรู้สึกได้ มันเป็นสัญญาณของมิติบิดเบี้ยว ตัวเขารู้ว่าทุกคนในสนามรบคงสัมผัสได้เหมือนกัน หลิงจั่นจื้อและหลิวชิงเฉินสุดยอดจริงๆ มู่เฉินส่ายหน้า เมื่อมองจากความผันผวน จอมยุทธทั้งสองแข็งแกร่ง หากเขาปะทะกับสองคนนี้ก็ยากจะได้รับผลประโยชน์ ถึงแม้จะมีกองทัพสังหารวิญญาณ และกองทัพดับปีศาจ ตัวมู่เฉินยืนอยู่ ขณะรับรู้ถึงความผันผวนของคลื่นหลิง เขาตั้งใจจะรอให้การต่อสู้จบ เพราะเขาอยากรู้ว่าใครเป็นผู้ชนะ ภายใต้การรอของเขา ความผันผวนก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้น บริเวณนั้นดูเหมือนจะวินาศสันตโล มืดมิดไม่มีแสงสว่าง สถานการณ์นี้ดำเนินต่อไป สองชั่วโมง ก่อนที่จะรู้สึกถึงคลื่นหลิงที่ลดลง สู้กันเสร็จแล้วหรือ มู่เฉินถึงกับดวงตาเป็นประกาย ก่อนที่ป้ายสัพยุทธ์ของตนจะปรากฏในมือ และมองหน้าจอบนนั้น หากเกิดผลลัพธ์ในการต่อสู้ครั้งนี้ หนึ่งในพวกเขาจะมีป้ายสัพยุทธ์เพิ่มขึ้น แต่มู่เฉินประหลาดใจไม่มีการเปลี่ยนแปลงกับจำนวนป้ายสัพยุทธ์ หรือว่าพวกเขาเสมอกัน ขณะเขาสับสนดูเหมือนว่าหลิงจันจือและหลิวชิงเฉินจะไม่สามารถเอาชนะอีกฝ่ายได้ พวกเขาเลยไม่ได้รับป้ายสัพยุทธ์ ทวีปซีเทียนเป็นสถานที่ที่มีมังกรซ่อนพยัคฆ์หมอบแท้จริง เขารู้สึกประหลาดใจกับความจริงที่ว่าหลิวชิงเฉินสามารถถอยไปได้อย่างปลอดภัยเมื่อเผชิญหน้ากับหลิงจันจือ ถึงยังไงหลิงจันจือก็เป็นจอมยุทธที่ได้รับการดูแล เป็นพิเศษจากจักรพรรดิสัพยุทธ์โดยคำแนะนำของจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุน บวกกับทรัพยากรของตำหนักซีเทียน การฝึกของหลินจันจือเป็นสิ่งที่แม้แต่คนอย่างเขายังต้องถอนหายใจ เนื่องจากตัวเขาพึ่งพาตัวเองเสมอมา ตัวมู่เฉินไม่คิดอ้อยอิงต่อไป มุ่งหน้าต่อไป โดยจำนวนคนที่น้อยลง เขาต้องลองเสี่ยงโชค ดูว่าสามารถหาคนที่ซ่อนตัว เพื่อแย่งป้ายสัพยุทธ์มาได้หรือไม่ ทว่าเขาก็ไม่ได้เก็บเกี่ยวอะไรมากมาย หลังจากเคาะไปทั่ว คนพวกนั้นเกิดความฉลาดหนีไปทันที เมื่อปะทะกับคนที่มีป้ายจำนวนมาก นอกจากนี้ ตัวเขายังรู้สึกว่ามีคนส่วนหนึ่งเริ่มแลกเปลี่ยนวัตถุจากคลังสัพยุทธ์และออกจากสนามรบ เห็นชัดว่าคนเหล่านั้นเลือกแลกเปลี่ยนสมบัติและจากไป เพราะพวกเขารู้ว่าไม่มีโอกาสในการแข่งขันครั้งนี้ นี่ทำให้เป็นเรื่องยากขึ้นสำหรับตัวเขาจะออกล่าป้ายสัประยุทธ์ท้ายสุดเขาต้องเลิกความคิดเพราะรู้ว่าเมื่อมาถึงจุดนี้การต่อสู้จะไม่ใช่เรื่องเล็ก หากเขาต้องการต่อสู้เขาต้องพุ่งความสนใจไปยังคนที่ติดอันดับ ตัวเขาหยุดและค่อยๆตั้งสติเนื่องจากเขาตัดสินใจปรับสภาพก่อนจะทำการต่อสู้กับผู้แข่งขันในอันดับต้นๆมาพักกันสักหน่อยตัวปรากฏตัวบนภูเขาแต่เมื่อเขาเข้าไปในภูเขาสายตาต้องเปลี่ยนไปเขามองไปยังส่วนลึกของเทือกเขาสัมผัสได้ถึงคลื่นลิงคลุมเครือซึ่งเป็นคลื่นลิงที่ค่อนข้างคุ้นเคยก่อนที่ร่างเขาจะเปลี่ยนเป็นลำแสงหลังจากนั้นสิบอารมณ์หายใจเขาปรากฏตัวในส่วนลึกของเทือกเขา เขาเห็นชายสวมเสื้อคลุมสีดำมีผมขาวนั่งอยู่ใต้ต้นไม้นี่คือเจ้าตำหนักแสงดาวหลิวชิงเฉิน ใบหน้าอีกฝ่ายซีดปกคลุมไปด้วยเลือดจากการบาดเจ็บซึ่งทำให้เขาหมดสภาพอ่อนโยนในอดีต เมื่อมู่เฉินเห็นอาการบาดเจ็บอีกฝ่ายหัวใจก็สั่นบาดแผลหลิวชิงเฉินถูกทิ้งไว้โดยหลิงจั่นจื้อจากการต่อสู้ หลิวชิงเฉินรับรู้ถึงการมาของมู่เฉินเขาค่อยๆลืมตาขึ้น เมื่อมองไปยังหลิวชิงเฉินที่บาดเจ็บ มู่เฉินก็ยิ้มดูเหมือนว่าข้าจะดวงดีแล้ว มีเนื้อย่างตกลงมาจากฟากฟ้าหลิวชิงเฉินก็ยิ้มสมกับเป็นศิษย์เอกของจักรพรรดิสัพยุทธ์เขาเป็นคนที่พิเศษจริงๆตอนแรกข้าคิดว่าตัวเองจะสามารถเผชิญหน้ากับเขาได้แต่ดูข้าจะประเมินตัวเองสูงไปและประเมินเขาต่ำเกินไป ดูเหมือนว่าการปะทะเมื่อคู่เจ้าจะแพ้แต่สุดท้ายก็หนีมาได้ตัวเขาเข้าใจทันทีว่าทั้งสองไม่ได้เสมอแต่เป็นหลิวชิงเฉินได้รับบาดเจ็บและหนีไม่น่าแปลกใจที่หลิงจั่นจื้อจะไม่ได้รับป้ายสัประยุทธ์ หลิวชิงเฉินเนี่ยก็พยักหน้าหลิงจั่นจื้อโหดเหี้ยมดูเหมือนว่าข้าล้มเหลวในข้อตกลงของพี่สู่และพี่ฉู่แล้ว พันธมิตรหรือ หัวใจมู่เฉินก็เต้นแรงที่หลิวชิงเฉินกำลังพูดน่าจะหมายถึงซูมู่และชูเหมินไม่คิดว่าพวกเขาจะสร้างพันธมิตรกัน ไม่นับว่าเป็นพันธมิตรแต่เหมือนข้อตกลงพวกข้าสามคนไม่ชอบเทพจอมยุทธทั้งสามของตำหนักซีเทียน จึงต้องการจะเห็นว่าใครเก่งกว่ากันในสนามรบแห่งนี้ เราจึงมีข้อตกลงจะร่วมมือกันไปเผชิญหน้ากับพวกเขาแต่ตอนนี้ข้าได้รับบาดเจ็บหนักจากฝีมือของหลินจั่นจื้อ คงต้องทำให้พวกเขาผิดหวังแล้วมู่เฉินก็เข้าใจที่แท้หลิวชิงเฉินซูมู่และชูเหมินกลัวเทพจอมยุทธทั้งสามพวกเขาจึงสร้างพันธมิตรลับแต่น่าเสียดายที่ตอนนี้หลิวชิงเฉินได้รับบาดเจ็บหนักถ้าเทพจอมยุทธทั้งสามรวมตัวกันคนอื่นจะหมดสิทธิ์ในการชิงตำแหน่งนักรบทวีปแล้วทำไมเจ้าต้องบอกเรื่องนี้กับข้าด้วยเจ้าอยากให้ข้าถอยไปหรือ ด้วยการบาดเจ็บความแข็งแกร่งอีกฝ่ายลดควบ เขาค่อนข้างมั่นใจในความสามารถตนที่จะคว้าป้ายสัพยุทธ์มาได้ พอได้ยินแบบนั้นหลิวชิงเฉินหัวเราะตรงกันข้ามข้าตั้งใจจะให้ป้ายสัพยุทธ์ได้ซ้ำแต่กลัวว่าเจ้าจะไม่กล้าเอาไปทำไมล่ะหลิวชิงเฉินก็ยิ้มข้าอ่อนล้าลงมากกว่าจะฟื้นตัวเต็มที่การต่อสู้ก็จะจบลงดังนั้นอยู่ไปก็ไร้ประโยชน์ที่อยู่ตอนนี้ก็เพื่อไม่ให้หลิงจั่นจื้อได้ป้ายสัพยุทธ์ของข้า หากเจ้ามีความกล้าข้ายินดีจะให้ป้ายทั้งหมดนี้แก่เจ้าแต่หลินจั่นจื้อเห็นข้าเหมือนเหยื่อแล้วใครจะกล้าขโมยเหยื่อของเขาหากป้ายสัพยุทธ์ของข้าตกอยู่ในมือเจ้าอันดับของเจ้าจะก้าวกระโดดแซงเขาพุ่งขึ้นสู่อันดับหนึ่งเมื่อเป็นเวลานั้นเขาจะมาตามล่าเจ้าแน่ต้องมาเผชิญหน้ากับหลิงจั่นจื้อแบบนั้นเจ้าคิดจะรับป้ายสัพยุทธ์ของข้าหรือไม่ หลิวชิงเฉินยิ้ม ราวกับว่าต้องการเห็นความกลัวบนใบหน้ามู่เฉินแต่เขากลับต้องประหลาดใจตรงที่มู่เฉินกลับไม่กลัวทำไมจะไม่ล่ะข้าตั้งใจจะคว้าตำแหน่งอยู่แล้วแม้จะไม่มีป้ายสัพยุทธ์ของเจ้าข้าก็จะจัดการหลินจั้งจื้ออยู่ดีหลิวชิงเฉินเนี่ยก็อึ้งท่าทางเขาเปลี่ยนไปเขาไม่เห็นความกลัวใดๆในสายตานั้นนอกจากนี้เต็มไปด้วยความมั่นใจและไม่ใช่เสแสร้งนั่นหมายความว่ามู่เฉินตั้งใจจะสู้กับหลินจั้นจื้อจริงๆหลิวชิงเฉินเคยได้ยินเรื่องมู่เฉินการประสบความสำเร็จนั้นแสดงมู่เฉินไม่ใช่คนอวดดีและโง่ในเมื่อเป็นแบบนี้เขายังกล้าพูดเช่นนี้หมายความว่าเขามีความเชื่อมั่นในการต่อสู้กับหลิงจั้นจื้อตอนแรกข้าคิดว่ามีเพียงตนเองที่สามารถเผชิญหน้ากับหลิงจั้นจื้อได้แต่ดูเหมือนว่าข้าจะประเมินความสามารถตัวเองมากเกินไป มู่เฉินก็ยิ้มงั้นเจ้าตัดสินใจแล้วว่ายังไง หลิวชิงเฉินหัวเราะก่อนจะสะบัดมือป้ายสัพยุทธ์ก็ไปหามู่เฉินเอาเถิดถึงหลินจั้นจื้อจะเอาชนะข้าได้แต่ในเมื่อสร้างปัญหาให้มันได้ก็ถือว่าคุ้มค่ามู่เฉินถ้าเจ้ามีความกล้าก็จงรับป้ายเหล่านี้ไปข้าจะรอดูการต่อสู้ระหว่างเจ้ากับหลิงจั้นจื้อที่ข้างนอกหวังว่าจะไม่ทำให้ข้าผิดหวัง มู่เฉินมองป้ายนั้นและเก็บมาทั้งหมด งั้นก็ขอให้พี่หลิวรอดูได้เลยหลิวชิงเฉินก็พยักหน้าด้วยรอยยิ้มก่อนค่อยๆเนี่ยจางหายไปเมื่อหลิวชิงเฉินออกไปป้ายสัพยุทธ์ในมือมู่เฉินก็กระพริบทะยานขึ้นสู่จุดสูงสุดของการจัดอันดับอันดับหนึ่งมู่เฉินรวมสี่สิบสามป้าย ทันใดนั้นไม่ว่าจะเป็นภายในหรือภายนอกสิ่งนี้ทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือนอย่างมากจัตุรัสเมืองซีเทียนจันทร์ช่วงเวลาที่มู่เฉินขึ้นสู่บนสุดหน้าจอแสงโดยรอบก็สว่างพร้อมกัน อันดับในสนามรบระดับตี้จื้อจุนขั้นปลายเปลี่ยนไปเมื่อทุกคนเห็นชื่อมู่เฉินครองอันดับหนึ่งความปั่นป่วนก็เกิดขึ้นสวรรค์เกิดอะไรขึ้นมู่เฉินก็โดดจากอันดับที่เจ็ดมาเป็นอันดับที่หนึ่งได้ยังไงโอ้หลิวชิงเฉินเขาหายไปแล้วดูเหมือนว่ามู่เฉินจะได้ป้ายสัพยุทธ์ของเขา คีหยิบชิ้นปลามันโดยไม่ต้องใช้ความพยายามใดๆมู่เฉินหลักแหลมแท้จริงหลิวชิงเฉินได้รับบาดเจ็บหนักจากการต่อสู้กับหลิงจันจือและความแข็งแกร่งลดลงอย่างมากก่อนจะมาพบเขา แต่ข้าวันนี้ไม่ใช่เรื่องดีการทำแบบนี้หลิงจันจือโกรธแน่นอนมู่เฉินเดือดร้อนในไม่ช้าแน่เสียงพูดคุยก็ดังทว่าแทบทุกคนมองว่าการได้อันดับหนึ่งของมู่เฉินเป็นภัยเพราะก่อนหน้าพวกเขาได้เห็นความแข็งแกร่งของหลินจันจือ แม้แต่จอมยุทธอย่างหลิวชิงเฉินก็ยังพ่ายแพ้ แม้มู่เฉินจะเป็นม้ามืดแต่เทียบกับหลิงจั่นจื้อไม่ว่าจะเรื่องชื่อเสียงรากฐานเขายังด้อยกว่าลั่วเทียนเซินมองดูตารางจัดอันดับด้วยการขมวดคิ้วตอนแรกเขาคิดว่าด้วยนิสัยมู่เฉินอาจจะรอจนกว่าทั้งหกคนสู้กันแล้วค่อยเคลื่อนไหว แต่การเปลี่ยนแปลงทำให้มู่เฉินขึ้นสู่จุดสูงสุดนี่จะดึงดูดความเป็นศัตรูของหลินจั่นจื้อ ในฐานะที่รู้ว่าหลินจั่นจื้อทรงพลังแม้รั่วเทียนเซินจะมีความมั่นใจในตัวมู่เฉินแต่เขาเองก็ไม่สบายใจ ฮ่าฮ่ามู่เฉินขึ้นไปที่หนึ่งแล้วความประหลาดใจนี้เป็นเรื่องคาดไม่ถึงจริงๆเมื่อเห็นแบบนั้นจักรพรรดิสัปยุทธ์ก็เยาะเย้ยบางทีคนอื่นอาจไม่รู้แต่จักรพรรดิสัปยุทธ์และเทพจักรพรรดิอัคคีเป็นใครพวกเขารู้ดีมู่เฉินไม่ได้สู้กับหลิวชิงเฉินเหตุผลที่มู่เฉินได้รับป้ายสัปยุทธ์เพราะโชคดี แต่บางครั้งการเลือกผลประโยชน์ในสนามรบอาจดึงดูดปัญหา พอได้ยินคำเยาะเย้ยเซียวเหยียนกับยิ้มมู่เฉินตั้งใจเป็นที่หนึ่งตั้งแต่ต้น เขาไม่มีทางปฏิเสธป้ายสัปยุทธ์ที่มาถึงมือหากเป็นคนอื่นพวกเขาอาจไม่มีความกล้าจะหยิบขึ้นมาก็ได้จักรพรรดิสัปยุทธ์ก็หัวเราะหวังว่าเขาจะสามารถรักษาตำแหน่งนั้นไว้ได้นะ พื้นที่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของสนามรบระดับตี้จื้อจุนขั้นปลาย ชายที่ดูธรรมดาเปิดหน้าจอก็เห็นชื่อมู่เฉินครองอันดับป้ายสัปยุทธ์มากกว่าสี่สิบป้าย น่าสนใจไม่คิดว่าจะมีสักวันที่ข้าหลินจันจื้อจะถูกแย่งผลประโยชน์จากคนอื่นชื่อของหลิวชิงเฉินหายไปจากตารางอันดับซึ่งหมายความว่าเขาออกจากสนามรบเมื่อคุณคิดดูสักครู่ก็จะเข้าใจได้ว่ามู่เฉินได้รับผลประโยชน์จากการต่อสู้ของพวกเขา ฮ่าฮ่าไม่คิดว่าเจ้าจะมีวันแบบนี้เหมือนกันเสียงหัวเราะดังก่อนเงาสองร่างจะปรากฏทั้งสองคือเทพจอมยุทธของตำหนักซีเทียน หลินเจี้ยนจื้อและหลิงหลงจื้อหลิงจันจื้อนั้นพูดว่าข้าได้ยินข่าวหรือว่าหลิวชิงเฉินซูมู่และชูเหมินเข้าร่วมเป็นพันธมิตรเพื่อจัดการกับพวกเราตอนนี้หลิวชิงเฉินถูกข้าจัดการสองคนนั้นพวกเจ้ารับผิดชอบเองแล้วกันหลิงเจี้ยนจื้อเลยบอกว่ากระบี่เทพหมาป่าข้าอยากพบเขามานานไม่รู้ว่าเขาจะมีสีหน้าแบบไหนหลังจากถูกข้าหักกระบี่ทิ้งหลิงหลงจื้อก็พูดว่าข้าก็อยากทดสอบดาบทรราชเช่นกันหลิงจั้นจื้อก็หัวเราะสนามรบนี้ใกล้ปิดฉากข้าขอแนะนำให้เราจัดการแมลงตัวอื่นที่นี่ซะก่อนจะจัดการกับพวกเขาทั้งสามคนจากนั้นพวกเรามาสู้กันเพื่อตัดสินผู้ชนะอีกสองคนก็เห็นด้วยแม้ว่าจะเป็นคู่แข่งแต่พวกเขาต้องช่วยกันกำจัดคนอื่นไม่งั้นถ้าหากตำแหน่งตกเป็นของคนอื่นพวกเขาต้องรับแรงโกรธเกรี้ยวของจักรพรรดิสัปยุทธ์หลิงเจี้ยนจื้อและหลิงหลงจื้อนั้นดำเนินการอย่างรวดเร็วหลังจากตัดสินใจก็ปรากฏบนท้องฟ้า เมื่อมองไปที่ร่างนั้นหายไปหลิงจั้นจื้อก็พูดว่าข้าจะไปแกฝันหวานไปอีกสักครู่เมื่อพวกแมลงหมดไปข้าจะเหยียบเจ้าลงจากตำแหน่งด้วยตัวเองเขาโบกมือหน้าจอหายไปจากนั้นร่างก็หายไป ที่หนึ่งมาอย่างง่ายดาย ขณะที่ด้านนอกปั่นป่วนมู่เฉินพยักไหลบางทีในสายตาคนอื่นอันดับของเขาเป็นส้มหล่น ทว่าตัวเขาไม่ได้สนใจเรื่องนี้เพราะทุกอย่างจะถูกเปิดเผยว่าเขาพึ่งโชคหรือพลัง แบบนี้ข้าก็ไม่ต้องวิ่งยึดป้ายสัพยุทธ์แล้วรอให้ถึงตอนสุดท้ายก็พอเขาขยับตัวปรากฏบนยอดเขาก่อนจะนั่งลงช่วงเวลานี้เขาไม่ต้องหาป้ายสัพยุทธ์อีกเขารู้ว่าตอนจบจะไม่เริ่มโดยไม่มีเขา ตัวเขาหลับตาศึกษาค่ายกลลบสามกำลังทว่าก็อยู่ได้ไม่นานเนื่องจากเขาสัมผัสถึงคลื่นหลิงสองสายที่วิ่งมาทางเขา หลังจากเปิดตามองไปยังทิศทางนั้นก็เห็นคนสองคนยืนอยู่ หนึ่งในนั้นสวมเสื้อคลุมสีฟ้าสะพายกระบี่ไว้ด้านหลังพลังรอบตัวเต็มไปด้วยรัศมีกระบี่อีกคนรูปร่างกำยำผมยาวท่าทางดูนักเลงเหมือนเผด็จการมาก กระบี่เทพหมาป่าสู่หมู่ดาบทรราชชูเหมิน มู่เฉินยิ้มเจ้าเป็นคนที่เอาป้ายสัพยุทธ์ของพี่หลิวไปหรือ ชูเหมินนั้นพูดขึ้น ข้าบังเอิญพบกับเขานะ ชูเหมินเนี่ยรู้สึกหัวร้อนพี่หลิวกำลังรอพวกข้าสองคนมาช่วยฟื้นฟูพลังในเวลานั้นพวกข้าจะสามารถต่อสู้กับเทพจอมยุทธสามคนจากตำหนักซีเทียนแต่เจ้ากลับใช้ความได้เปรียบเรื่องอาการบาดเจ็บเตะเขาออกไป มู่เฉินเลยบอกว่าทุกคนต่างเป็นศัตรูกันในสนามรบทำไมข้าต้องปล่อยหลิวชิงเฉินไปข้อตกลงพวกเจ้ามาเกี่ยวอะไรกับข้าด้วยพอได้ยินคำพูดนั้นซูมู่บอกว่าดูเหมือนว่าพี่หลิวจะเล่าเรื่องนี้ให้เจ้าฟังนะ หลังจากมองทั้งสอง หลิวชิงเฉินสู้กับหลิงจั่นจื้อจนได้รับบาดเจ็บหนักเขารู้ว่าตัวเองไม่สามารถเผชิญหน้ากับหลิงจั่นจื้อได้เขาจึงส่งป้ายสัพยุทธ์ให้กับข้าแต่เขาไม่ได้ทำด้วยความหวังดีเขาต้องการให้ข้าเผชิญหน้ากับหลิงจั่นจื้อช่างโอ้อวดจริงๆชูเหมือนเนี่ยแสดงทัศนคติเผด็จการจองหองจริงพูดแบบนี้จะบอกว่าตัวเองมีคุณสมบัติจะต่อสู้กับหลิงจั่นจื้อหรือแม้แต่หลิวชิงเฉินยังแพ้มู่เฉินมีขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นต้น คำพูดเขาช่างดูตลก เจ้าไม่ใช่คนที่มาตัดสินคุณสมบัติข้า เจ้าชูเหมินถึงกับเดือดซูมู่เนี่ยก็เลยไปหยุดชูเหมินแล้วพูดว่าพี่มู่พวกข้าไม่ได้สนใจว่าพี่หลิวจะมอบป้ายกับเจ้าหรือเจ้าฉกมาข้าแค่อยากบอกว่า ถ้าพี่มู่ตั้งใจจะแลกเปลี่ยนสมบัติแล้วออกไปพวกข้าคงต้องขอป้ายคืนมู่เฉินบอกว่าเป้าหมายข้าคือตำแหน่ง พอได้ยินคำตอบนั้นซูมู่ก็โล่งใจ ในเมื่อเป็นแบบนี้พี่มู่ทราบสถานการณ์ปัจจุบันของการแข่งขันหรือไม่ พวกเทพจอมยุทธกำลังกวาดล้างผู้คนถ้าเป็นไปตามที่คาดไว้พวกเขาจะเป็นสามคนสุดท้ายในสนามรบ ถ้าพวกเขาถูกกวาดล้างออกไปพี่มู่จะสามารถต่อสู้กับพวกเขาสามคนด้วยตัวคนเดียวได้หรือแล้วจะชิงตำแหน่งมาได้ไหมมู่เฉินเลยบอกว่าเจ้ากำลังพยายามจะพูดอะไร ซูมู่ยิ้มแค่แค่หวังว่าพี่มู่จะสามารถแทนที่พี่หลิวพวกเราสามคนจะร่วมมือกันเผชิญหน้ากับเทพจอมยุทธไม่เช่นนั้นเราคงไม่มีโอกาสในตำแหน่งนั้น ได้ มู่เฉินพยักหน้า เนื่องจากเขาต้องการผู้ช่วยเพื่อหยุดเทพจอมยุทธอีกสองคน มิฉะนั้นเขาจะใช้วิชาสามพิสูจน์ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะสู้กันทั้งสาม ซูมู่เองไม่แปลกใจที่มู่เฉินเห็นด้วย ตราบใดที่มู่เฉินต้องการรั้งอันดับหนึ่ง เขาต้องการผู้ช่วย และในสนามรบตอนนี้มีเพียงเขาและชูเหมินที่สามารถให้ความช่วยเหลือได้ ทันใดนั้นซูมู่ก็ยิ้ม ในเมื่อเป็นแบบนี้ก็เยี่ยมมาก แต่เราจำเป็นต้องยืนยันบางสิ่งก่อน อะไรล่ะ ซูมู่เนี่ยกระชับกระบี่ ก่อนรัศมีจะปรากฏ ตรวจสอบว่าพี่มู่มีคุณสมบัติจะทำงานร่วมกับพวกเราได้หรือไม่ โอเคครับ เจอกันหน้าคลิปหน้า บ๊ายบายไปแล้วเด้อ